ลุ้นไปพร้อมๆกับพวกเขาเหล่านี้ 6 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
เรียกว่าวันนี้โจทย์เพลงลูกทุ่งนะครับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหทำได้ดีนะฮะ
ม่วนอีหลีอีหลอ
ม่วนหลายๆเลยนะฮะแต่เราจะมาดูคะแนนนะฮะจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะจะเห็นอย่างไรนะครับต้องขอเชิญ
ครับผม
Scorekeeper อ่ะปรบมือ Scorekeeper หน่อย
โอ้โหนี่วันนี้ ปิดแขนมาถูกข้าง
ใช่
สิ่งที่ปิดแขนมาถูกข้าง
ใช่
ครับผมดูเธอขากลับดูขากลับ
แต่เธอ เอาขากลับค่ะ
ความจริงเปิดเผยแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้โห
เธออย่าใส่ขาสั้นขึ้นเวทีอีกสิคะ
ขึ้นแขนค่ะ
แค่นะครับขอโทษครับ
คุณผู้ชมครับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4930 รวมไปถึงทางแอปพลิเคชัน The Star 9 และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศนะครับรายชื่อของผู้ที่ ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง มากที่สุดนะครับไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง น้อยที่สุดนะครับ และวันนี้ ผู้ที่ได้มากที่สุดนะครับได้ไปถึง56คะแนน ซึ่งต้องบอกว่าเกินครึ่งเลยนะครับ
ครับผมเป็นคะแนนที่สูงมากนะฮะ
และผู้ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่1ซึ่งได้ไป56คะแนนได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ ตั้มครับ
56 คะแนนนะฮะ แล้วดูเหมือนจะถูกใจของท่านผู้ชมนะฮะ
มาถึงอันดับที่2นะครับ อันดับที่2ได้ไป21คะแนนครับ และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ อ้นครับ มาถึงอันดับที่ 3 กันบ้างนะครับอันดับที่ 3 ตามมาด้วยคะแนน 11 คะแนนครับ และเขาก็คือ อันดับที่ 3 ได้แก่ ดีครับ เอาละครับต้องบอกว่า อันดับที่ 4 นะครับ มีผู้ที่ได้อันดับที่ 4 นะครับคือ 8 คะแนน และ อันดับที่ 5 มีคะแนนเท่ากัน 2 คนคือได้เท่ากันคนละ 2 คะแนนครับ นั่นคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุด 2 คนนะครับในวันนี้และรายชื่อที่ผมจะประกาศนะครับคือรายชื่อของผู้ที่ได้อันดับที่ 4 นะครับก็คือได้ไป 8 คะแนน ซึ่งก็ได้แก่ อันดับที่ 4 ได้แก่ ดิวครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับก็คือบูนและแบมบี้นะครับได้ไปคนละ 2 คะแนนครับ
ท่านผู้ชมครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งคิดเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะฮะเรายังรอคะแนนอีก 90% ของคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่นะฮะเราเปิดรับคะแนนจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับ
ใช่แล้วนะฮะรักใครเชียร์ใครอยากให้ใครได้ไปต่อนะฮะก็อย่าลืมนะครับส่งคะแนนโหวตให้กับพวกเขาด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เรียกว่าม่วนหลายๆมากเลยต้องขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะฮะจากพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่โจพี่มาพี่เพชรครั
ขอบคุณครับขอบคุณวงฟิวเจอร์ครับ
บ ขอบคุณคำแนะนำดีๆนะฮะจากเซเลบของเราพี่ฮายอาภาพร
ขอบคุณ100เสียงในห้องส่งครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทั่วประเทศและคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่
อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับว่าเส้นทางของพวกเขาบนเวทีนี้จะสั้นหรือยาวขนาดไหนคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับผม
เอาละก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก